Ignite is an ongoing series of speedy presentations. They've ranged from building multi-person pogo sticks to hacking chocolate. Any topic that geeks hold dear. Each speaker gets only five minutes and twenty slides that auto-advance every fifteen seconds.
อย่าเพิ่งจับเวลาเขาบอกว่าจะจับเวลาเมื่อสไลด์เปิดเพราะตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดสไลด์ก็ยังไม่ต้องจับเวลาโอเคอ่ะเดี๋ยวจะหลับกันเนอะเราเราเป็นคนสนุกสนานก็ก่อนก่อนอื่นก็นมัสการพระคุณเจ้านะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนชื่อหนูหนึ่งนะฮะก็อาจจะเป็นสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปเนี่ยมันอาจจะดูเฮ้ยสรุปแล้วไอ้คนนี้มันเป็นอะไรกันแน่มันเป็นผู้ชายหรือเปล่าหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่จะคิดนะคะเราไม่แคร์นะคะอยากคิดอะไรคิดเลยเพราะว่ามันเป็นเวทีของความคิดนะฮะแล้วก็เรามาจากมหาวิทยาลัยรังสิตแต่เราอายุสามสิบแล้วเนาะตอนนี้เราก็ยังถือว่าเราเคยเป็นยุวชนแล้วเราก็โตขึ้นมาเป็นเยาวชนและปัจจุบันเราเป็นปัญญาชนเพราะฉะนั้นเราจะมาลองคุยแบบปัญญาชนกันอ่ะสไลด์เปิดจับเวลาค่ะอ่ะทุกคนนะคะดูรูปแรกก่อนเลยแล้วก็ตั้งคำถามไว้ในใจว่าคนนี้หรืออาจจะพูดว่าอีนี่คือใครนะคะก็ดูกันไปก่อนแล้วก็จินตนาการแต่คนคนนี้เป็นไอไอดอลของหนูหนูมองเขาเป็นไอดอลมาตลอดเวลาแล้วก็คิดอยู่เสมอว่าคนคนนี้คือใครขอให้ทุกคนคิดอยู่ในใจก่อนแต่สำหรับหนูหนึ่งเนี่ยหนูหนึ่งรู้แล้วว่าคนคนนี้เขาเป็นใครเขามาจากไหนเรารู้ประวัติโปรไฟล์เขาเป็นอย่างดีทีเดียวแหละแล้วเขาก็มีความคิดที่บวกทุกคนอาจจะคิดว่ากอไก่เขาคือผู้ชายขอไข่เขาคือผู้หญิงคอควายเขาเป็นผู้หญิงบวกผู้ชายหรืององูถูกทุกข้อเอสสรุปเขาเป็นอะไรเดี๋ยวมันจะมีคำตอบในช่วงสุดท้ายว่าเขาเป็นอะไรแต่ในความคิดเนี่ยจริงๆแล้วที่หนูหนึ่งสัมผัสกับเขาได้เนี่ยเขาคือคนที่ในคำตอบมาทั้งสี่ข้อนี้ไม่มีข้อใดถูกผิดแต่เขาเป็นบุคคลที่คิดอยู่เสมอแล้วก็ยึดมั่นอยู่กับความสุขว่าในหนึ่งวันเนี่ยเขามีทั้งหมดยี่สิบห้าชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงที่เกินจากชั่วโมงที่ยี่สิบสี่คือชั่วโมงของความสุขเขามักจะใช้ชั่วโมงตรงเนี้ยในการกอบโกยความสุขแล้วก็เป็นต้นทุนในการแก้ปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นบุคคลคนนี้เขาไม่เคยขาดทุนในเรื่องของความสุขเลยแม้แต่วินาทีเดียวเพราะเขาเชื่อมั่นและนึกอยู่เสมอว่าในหนึ่งวันมียี่สิบห้าชั่วโมงแล้วเหตุใดฉันจะต้องมีแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงกับความทุกข์ภาพอันนี้คือภาพของคนเมื่อกี้ที่เขาวาดฝันด้วยสวยงามด้วยรุ้งเจ็ดสีแต่ทุกคนอย่าลืมว่ารุ้งเจ็ดสีเมื่อรวมกันมันคือสีขาวหรือสีของสเปกตรัมมันคือจินตนาการของเรานั่นเองเราสามารถจะวาดฝันจินตนาการอย่างไรก็ได้และเชื่ออยู่ตลอดเวลาด้วยคำว่า belief ทุกคนอาจจะมองหนูหนึ่งว่าตอนนี้เฮ้ยมันเป็นอะไรวะ มันกำลังมีปัญหาสับสนชีวิตกับตัวเองหรือเปล่าขอบอกเลยว่าหลายๆคนคิดว่าคนคนนี้มีปัญหาสับสนกับชีวิตแต่สำหรับหนูหนึ่งไม่เลยฉันเป็นคนพิเศษมากพอที่ทุกคนจะต้องนั่งฟังหรือเถียงว่าตอนนี้ไม่มีใครฟังหนูหนึ่ง เพราะฉะนั้นตบมือให้หนูหนึ่งหน่อยค่ะ สิ่งที่ภาพต่อไปที่กำลังจะเห็นสิ่งที่หนูหนึ่งทำออกมาคือหนูหนึ่งกำลังทำตัวเองให้เป็นจุดโดดเด่นและ outstanding มาจากบุคคลอื่นแต่จุดโดดเด่นจะต้องมีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์และคนคนนี้ที่หนูหนึ่งเอาเป็นไอดอลเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสุขแบบโดดเด่นเขาใช้ชีวิต ของคนหนึ่งคนเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคมากมายแล้วก็วาดสิ่งต่างๆด้วยสวยงามด้วยจินตนาการของเขาเองจินตนาการของเขาเนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างไรจะต้องสร้างสรรค์เชื่อมั่นถูกต้องคิดนอกกรอบได้แต่ห้ามคิดเกินขอบเขตของความเป็นคนแล้วก็สิ่งที่สองที่จะทำให้เขาเชื่อมั่นได้คือเขาจะต้องมีหัวใจที่เชื่ออย่างมีจินตนาการเพราะฉะนั้นโลกทุกอย่างบนใบนี้มันเป็นศิลปะหมด มันสามารถเกิดขึ้นเองได้และบางครั้งศิลปะมันก็สามารถ support ความเป็นจริงได้ด้วยความคิดหรือคำว่า think ของเรานั่นเองที่มันจะให้สิ่งนั้นสวยงามก้อนหินก้อนหนึ่งมันสามารถจะทำให้เกิดกลายเป็นอะไรต่างๆสิ่งก่อสร้างอีกมากมายบนโลกใบนี้ได้ขอแค่คุณคิดคิดว่ามันดีมันก็จะดีเพราะคนคนนี้ในรูปตอนแรก หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยขวาร้ายซ้ายดีแต่คนคนนี้เขาคิดว่าขวาดีซ้ายก็ดียิ่งกว่าเพราะฉะนั้นชีวิตเขาไม่เคยพบกับความทุกข์เลยขอแค่คุณเชื่อเชื่อเท่านั้น believe อย่างเดียวเชื่อว่ามันทำได้ณปัจจุบันหนูหนึ่งไปสอนคนพิการหูหนวกให้สามารถต่อตัวเต้นเชียร์ลีดดิ้งได้เพราะหนูหนึ่งเชื่อว่าเขาทำได้แต่สิ่งที่ได้เราไม่ได้ได้บุญสิ่งที่ได้คือเขามีโอกาสและเขามีพัฒนาการมองรูปอีกครั้งหนึ่งตั้งจิตให้แน่วแน่ท่องนะโมสามจบแล้วนึกว่าเขาคือใคร เดี๋ยวกำลังจะเฉลยนะคะนึกนึกนึก นึกไม่ออก เอส เอ็ม เอส มาก็ได้แล้วจะบอก เขาคนนี้ก็คือหนูหนึ่งเองตอนแต่งผู้หญิง ทุกคนเชื่อไหม ตอนที่หนูหนึ่งแต่งผู้หญิงแล้วไปยืนอยู่บนประกวดเวทีระดับชาติเวทีหนึ่งเนี่ย หนูหนึ่งชนะมาบนพื้นฐานของความคิดเดียวเลยคือหนูหนึ่งคิดบวกแล้วเขาก็ถามหนูหนึ่งกลับว่าทำไมถึงคิดบวกเพราะฉัน believe ที่จะเชื่อว่าฉันคิดบวกแล้วเขาถามหนูหนึ่งว่าคิดบวกอย่างเดียวเหรอแต่ก่อนคิดบวกแต่ปัจจุบันดิฉันต้องคิดคูณเพราะแค่บวกดิฉันไม่ทันแล้วดิฉันจะต้องมีความสุขยี่สิบห้าชั่วโมงเพราะฉะนั้นดิฉันไม่มีวันขาดทุนใครจะว่าดิฉันเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นอะไรก็แล้วแต่ดิฉันไม่สนดิฉันจะมีขอบเขตบนหัวสมองด้วย สีขาวที่ว่างเปล่าแล้วก็แต่งแต้มเติมสีสันอย่างสร้างสรรค์ดิฉันมั่นใจว่าคนคนนี้ที่ทุกคนมองว่าเป็นเพศที่สามสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆเกินกว่าบุคคลธรรมดาจะสร้างได้แต่ไม่ใช่บุคคลธรรมดาสร้างไม่ได้อยากให้ทุกคนแค่คิดว่าทุกครั้งที่ทำเนี่ยเราต้องทำต้องดีที่สุดและทุกครั้งที่ทำเนี่ยต้องทำให้สุดชีวิตเหมือนคนเรา เคยคิดว่าสิ่งประกันการทำประกันชีวิตเป็นเรื่องน่ากลัว แต่มันเป็นสิ่งที่สำคัญ มันจะไม่รู้สึกจนกว่าเมื่อเราจะประสบอุบัติเหตุ ว่าประกันชีวิตที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าทุกคน yes I can do และสามารถจะทำได้ เหมือนเราทำประกันชีวิต ขอให้สร้างความสุขขึ้นมาตลอด ยี่สิบห้า ชั่วโมง คุณจะไม่มีวันพบกับความทุกข์ และหนึ่งเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ โลกใบนี้มันจะมีความสุขเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าคุณคิดคูณมากกว่านั้น ทุกวินาทีมากกว่า สามร้อยหกสิบห้า วัน จะเจอแต่คำว่า happy thank you.